สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม วันนี้ออกสายหน่อย เป็นวันหยุด แล้วก็เป็นวันพระ ก็เข้าดึก ตื่นเช้ามาก็ไป ซื้อ ดอกมมดอกไม้ ไหว้พระ ไหว้พระกินข้าว กินอะไรเสร็จแล้วก็ลุย เหมือนเดิมเหมือนเคย ลุยเหมือนเดิมเหมือนเคย ลุยเลาะไปเรื่อยครับผม หา สตังค์ หาเป้าหมายครับผม พูดถึงกลับบ้านก็สงกรานต์นี้นะครับผม สงกรานต์นี้ก็ ใครจะกลับบ้านก็วางแผนกันดีๆนะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผม จองคิวมัดจำ ไว้เนิ่นๆได้เลยครับ สงกรานต์ปีนี้ก็คิดว่าจะวุ่นเหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีครับ คิดว่านะ <laughs> แต่มีแน่ๆอยู่แล้วครับผม วันที่สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้าวันครับผม ไปที่นคร ลูกค้าได้พูดได้เปรยไว้แล้วครับผม นี่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เนี่ย นี่เลย กับบรรยากาศ วันหยุด ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้ว วันหยุดครับวันหยุดราชการวันนี้ก็จะ โล่งๆนิดนึง ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ หาอีก สองร้อย แปดคน จะครบ หนึ่งพัน คนติดตามครับผม ก็ ทีแรกก็ลุ้นใส่ปีใหม่ อ้าว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม สู้ต่อไป อีก สองร้อยแปด คนครับ จะครบ หนึ่งพัน คนติดตาม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ สวัสดีครับ